มาซื้อของกับลุงหว่างนะครับ ครับก็ มาซื้ออุปกรณ์ ต่างๆนะครับ นี่มีเสียม อ่าเสียมนี่ก็ดวงใหญ่อยู่ เราต้องเลือกหรือซื้อหากันก่อนนะครับ มีมีดมีพร้ามีเสียม เดี๋ยวลุงหว่างเลือกซื้อก่อน มันไม่ได้ดำมันบอก
บ่
ต้องไปเอ็นเอาเอง โอ้เสียมจกก่อน ตาจระเข้ อันนี้คือได้ดำอยู่ พร้อมทั้งดำเท่าเรือนี่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ตัวนี้นะเก้าสิบไม่นะ
อืม โอ้พร้อมทั้งดำร้อยหนึ่งก็พอเอาอยู่เนี่ย ขายถั่วดำมันไม่ได้ขายบ่
บ่
ฮะ
บ่บ่ได้ลงด้ามมัน
เออบ่ <coughs> โอ้ ตัวนี้บ่อย มักตัวนี้นะ พร้อมทั้งด้าม เลือกคักๆไป หนึ่ง ร้อย สองร้อย เฮ็ดเอาเองเลยบ่อันนี้นะ
บ่ ซื้อมาแต่บันไดย่อเขามาส่ง
บ่ หนึ่ง สองสาม เราเลือกก่อนนะครับ เราเลือกก่อนเด้อ ครับนี่ก็ซื้อหลายอย่างอยู่ครับ ซื้อหลายอย่างอยู่ เอาน้ำมันเครื่องเครื่องแน่ลิตรหนึ่ง
น้ำมันหยัง
น้ำมันเครื่องเสื้อเครื่องเงิน มอเตอร์ไซค์พวกนี้แหละ
บ่ได้ระบุแล้ววะเอาฮอนด้าเลยเดี๋ยวเอาเอามา
เออเอาฮอนด้านะเอาระบุมีระบุก็
ร้อยสามสิบบาท
ไหนล่ะ
เดี๋ยวสิเอามาเอาตัวเลือกมันมันแล้วก่อน
เออ
คือกาว่าคือยังสิเลือกมึงอยู่
เออน้ำมัน
มีร้อยสามสิบ
น้ำมันเครื่องก็อยากเลือกอยู่ ยี่ห้อมันดีนะตัวใด
บ่ยี่ห้อมันดีก็คือฮอนด้าและยามาฮ่าที่มียี่ห้อกาหันบ่มี ของมอเตอร์ไซค์กับของรถยนต์
แล้วมอเตอร์ไซค์นี่นะ
เออได้ฮอนด้า ดีสุดแล้ว
ได้ ครับเอาลิตรหนึ่ง ลิตรหนึ่ง โอ้นี่ก็ดำดิ แข็งอยู่ เดี๋ยวเคาะเบิ่งก่อน เหล็กแท้ เหล็กแท้เหล็กแท้ เดี๋ยวเราจะซื้อหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเลือกเบิ้งของกัน อ่ะเดี๋ยวเรา เลือกดูผาดูมีดดูจอบดูเสียมก่อนนะครับ เออขวานบินนะครับ เออเดี๋ยวจะให้น้องตองร้องเพลงขวานบิน เนี่ย อ่ะ ตื้อตื้อ ครับนี่ก็อยู่ที่ร้าน นะครับอยู่ที่ร้าน ที่ลุงหว่างเคยมาซื้อมาของอยู่นะครับเนี่ย ของขายเยอะแยะอยู่นะครับ ครบหมด เบ็ดตกปลาก็มี นะครับเราซื้อหลายอย่างอยู่นะครับ เออเอาใบตัดหญ้าบอกบอกเดี๋ยวดูก่อนนะครับดูก่อน เออมีครบหมด อืม มีครบเครื่องอยู่นะครับครบเครื่อง เดี๋ยวเราขาดเหลืออะไรเรามาซื้อนะครับ เรามาซื้อนะครับอุปกรณ์ ถางหญ้า